เวลาเราพูดถึงคนไข้ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งนะครับนะเราก็จะรู้สึกว่าเป็นโรคที่สิ้นหวังรักษาแล้วก็มีโอกาสเสียชีวิตค่อนข้างเยอะตอนที่เป็นนักนิสิตแพทย์ที่จุฬานะครับนะก็ได้อยู่กับอาจารย์ที่ดูแลผู้ป่วยเฉพาะทางด้านโรคมะเร็งโดยเฉพาะก็พบว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นแบบนั้นมีโรคมะเร็งบางโรคที่รักษาแล้วสามารถหายขาดได้โรคมะเร็งบางโรคก็ ถึงแม้ไม่หายขาดก็สามารถทำให้คนไข้อยู่มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุขได้หลายๆปีก็เลยประทับใจในสาขาวิชานี้ร่วมกับมีคุณอานะครับนะป่วยเป็นโรคมะเร็งไทรอยด์ก็ยิ่งทำให้สนใจสาขาวิชานี้เพิ่มมากขึ้นเมื่อเวลาที่คนไข้หรือญาติเนี่ยทราบว่าป่วยเป็นโรคมะเร็งกลุ่มคนไข้เหล่านี้มักจะมีความกังวลใจ หน้าที่ของแพทย์ที่ดูแลคนไข้ที่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมเนี่ยก็จะต้องมีเวลาให้กับคนไข้และก็ญาติค่อนข้างเยอะเพื่อที่จะได้อธิบายตอบข้อซักถามแล้วก็ตลอดจนถึงอธิบายการดำเนินของโรควิธีการรักษาและอาการข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นเพื่อที่จะทำให้คนไข้เนี่ยคลายความกังวลใจได้ เคสที่ประทับใจนะครับก็เป็นเคสผู้ป่วยที่ป่วยเป็นมะเร็งเต้านมนะครับนะซึ่งการดำเนินของโรคเนี่ยค่อนข้างเยอะก็คือป่วยเป็นระยะสุดท้ายนะมีการกระจายไปที่ปอดเยื่อหุ้มปอดแล้วก็ที่ตับ นะครับนะตอนวันที่เจอคนไข้ตอนแรกเนี่ยก็คืออาการคนไข้เนี่ยค่อนข้างเหนื่อยมาก มีน้ำในช่องปอดต้องใช้ออกซิเจนแล้วก็ไม่สามารถเดินไปไหนมาไหนได้ ก็ตอนนั้นก็เลือกการรักษาแล้วก็ให้ยาเคมีบำบัดร่วมกับยามุ่งเป้าให้คนไข้ไปนะครับนะก็ผลปรากฏว่าหลังจากรักษาไปในช่วงเดือนแรกเนี่ย ก็มีการตอบสนองที่ค่อนข้างดีมากน้ำในปอด ก็ลดลงนะครับนะปัจจุบันเนี่ยก็รักษาคนไข้คนนี้มาประมาณ4ปีได้นะครับนะก็เนี่ยเป็นเคสที่ประทับใจในการดูแลคนไข้ผู้ป่วยมะเร็ง